เดี๋ยวไปดูฟังก์ชันพิเศษกันนะครับ ป้องกันคลิปซ้ำคอนเทนต์ซ้ำป้องกันการโดนแบนจากแพลตฟอร์มต่างๆ โดยเราจะเปลี่ยนข้อมูลเชิงลึกในคลิปวิดีโอทำให้แพลตฟอร์มต่างๆ ไม่สามารถตรวจจับคลิปซ้ำคอนเทนต์ซ้ำเราได้ เห็นไหมครับมันสุดยอดจริงๆในเมนูนี้ ลบข้อความตัวหนังสือออกจากคลิปวิดีโอด้วยระบบ AI พิเศษกว่าที่อื่น สามารถเลือกลบได้หลากหลายภาษา เช่นภาษาจีน หรือเลือกลบภาษาอังกฤษ และสามารถเลือกลบภาษาจีนและภาษาอังกฤษพร้อมกันก็ได้เลย และยังมีอีกหลากหลายภาษาให้เราเลือกอยู่ในนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็เลือกวิดีโอได้เลย และนี่ก็จะเป็นวิดีโอก่อนการลบข้อความออกจากคลิปวิดีโอ และนี่ก็จะเป็นวิดีโอหลังจากการลบข้อความออกจากคลิปวิดีโอแล้วนะครับ เห็นไหมครับมันเจ๋งจริงๆโคตรเนียนเลย ใครสนใจต้องรีบมาใช้กันแล้วนะครับ เพิ่มเอฟเฟกต์ด้วย AI เพียงแค่เราเปิดตั้งค่าตรงนี้ไว้นะครับ จากนั้นกดเลือกคลิปวิดีโอ และคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก่อนการแก้ไข เมื่อแก้ไขสำเร็จแล้วนะครับ และนี่คือวิดีโอหลังจากการแก้ไขนะครับ จะทำให้วิดีโอแปลกใหม่ขึ้น และทำให้วิดีโอของเราไม่ซ้ำใครๆเลย ลบเสียงต้นฉบับด้วยระบบ AI และเปลี่ยนเสียงใหม่ให้อัตโนมัติ เพียงแค่เราเปิดช่องเมนูตรงนี้นะครับ และสามารถกดสุ่มเลือกเพลงแต่ละประเทศได้เลย จากนั้นกดเลือกวิดีโอมาแก้ไข และวิดีโอนี้ก่อนการแก้ไขนะครับ แก้ไขสำเร็จแล้วนะครับ และนี่วิดีโอหลังจากการแก้ไข
灯火阑珊处，想陪你度过春夏。
เห็นไหมครับ AI ได้ทำการเปลี่ยนเสียงดนตรีให้เราใหม่แล้ว แปลเสียงพากย์ด้วยระบบ AI เมนูนี้บอกเลยว่าสุดยอดจริงๆ เราสามารถเลือกเสียงพากย์ที่เราจะแปลได้หลากหลายภาษา ยกตัวอย่างเช่น ภาษาไทย ภาษาจีน และภาษาอังกฤษ และยังมีอีกหลากหลายภาษาให้เราเลือกในนี้เลยนะครับ และเรายังเลือกภาษาที่อยากให้แปลออกมาได้นะครับ หลากหลายภาษายกตัวอย่างเช่น ภาษาไทย ภาษาจีน และภาษาอังกฤษ และอีกหลากหลายภาษาให้เราเลือกเลย และยังสามารถเปิดแสดงคำบรรยายได้อีกด้วย สามารถเลือกฟอนต์คำบรรยาย และขนาดตัวอักษรคำบรรยายได้ด้วยตรงนี้เลย แถมเรายังเลือกเสียงพากย์ได้อีกหลากหลายเสียงเลยนะครับ ตรงนี้เลย และสามารถกดเลือกเล่นเสียงก่อนที่เราจะเลือกก็ได้นะครับ แบบนี้เลย
ประเทศไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเช่นเขาค้อเพชรบูรณ์
เพียงเท่านี้เราก็เลือกวิดีโอที่เราจะนำมาแปลเสียงพากย์ได้เลย และนี่นะครับวิดีโอตัวอย่างก่อนการแก้ไข
手感非常好，QQ 弹弹非常。
และนี่นะครับหลังจากการแก้ไขแล้วเรียบร้อย
ขอแนะนำสติกเกอร์ที่ดีเทพนี้ให้กับน้องสาว สัมผัสดีมากๆนุ่มนวลและยืดหยุ่นได้ดี
และเมื่อแก้ไขสำเร็จแล้วเราสามารถกลับไปแก้ไขข้อมูลเชิงลึกข้างในได้เลย สามารถแก้ไขข้อความเสียงพากย์ได้เลยตรงนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนเสียงพากย์ก็ได้ และสามารถแก้ไขคำบรรยายก็ได้ด้วย เห็นไหมครับเมนูนี้มันสุดยอดจริงๆ ใครสนใจต้องรีบไปใช้กันแล้วนะครับ แปลข้อความในคลิปวิดีโอด้วยระบบ AI เราสามารถเลือกแปลข้อความได้หลากหลายภาษา เช่น ภาษาไทย ภาษาจีน และภาษาอังกฤษ และยังมีอีกหลากหลายภาษาให้เราเลือกในนี้เลยนะครับ เมื่อเลือกภาษาที่เราจะแปลข้อความแล้ว จากนั้นเลือกวิดีโอที่เราจะมาแก้ไขได้เลย แล้ววิดีโอนี้ก่อนการแก้ไขนะครับ แล้ววิดีโอนี้หลังจากการแก้ไขนะครับ เห็นไหมครับมันสุดยอดจริงๆ หลังจากการแก้ไขสำเร็จแล้ว เราสามารถกลับไปแก้ไขข้อความ เปลี่ยนข้อความในนี้ได้เลย และยังสามารถเปลี่ยนสีของฟอนต์ข้อความก็ได้ด้วย ในคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ